อื้อหือ ส้มตำค่ะ ตำขนมจีนจ้าพี่น้อง ใส่ถั่ว จวดจาดมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ใครอยากกินน้ำ ลองชิมดิจะกินได้เปล่า ระวังเผ็ด อร่อยไหม
อืม อร่อย
เผ็ดไหม
อืม แต่มันอร่อย
น้ำปลาร้าอืม ต้องใช้มือพี่น้อง มันแซ่บ อืม กินไข่นะ ไม่อยากเผ็ดนะ เอาไข่ไว้กินด้วย ถั่วอร่อยอร่อย ถั่วกรอบกรอบ ถั่วที่นี่ค่ะ ถั่วที่ยุโรปเนี่ย อืม กรอบเลย ไม่เหม็นเขียวเลย ผักโหระพา ผักอะไรก็เอามากินค่ะ กินได้หมด อืม อืม อร่อยเหรอปาย
อืม
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่ค่อยเผ็ดขนาดนั้น แม่ใส่กี่พริก
สิบมั้ง
เยอะจัง
อืม ต้องใช้มือค่ะ บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านกันค่ะ นี่ อากาศดีๆค่ะ ไปเก่งแล้ว กินส้มตำเป็นเพื่อนแม่ได้แล้ว ไม่เผ็ดด้วยนางบอก ไม่เผ็ดใช่ไหม ใส่พริกสักสิบเม็ดน่ะ อืม อร่อย
น่าจะเริ่มชินนะ
อืม มันน่าจะเริ่มชิน ตัวนี้ไง นี่ นี่ปูเอา ลองดูดดูดิ ปูที่สปายไปตกนั่นแหละ
ตรงพูดตรงไหน
ดูดดูด เอาปากเข้าไป เอาเข้าปากเข้าไป แล้วก็เคี้ยวออกมา อย่าไปกลืนนะ
เคี้ยวออกมาเหรอ
เออ เออ อร่อยไหม ทิ้งนี่
โอ้ ผม
ขมเมื่อไหร่
มันแปลกไม่เห็นอร่อยเลย
เฮ้ย อร่อย อืม นี่หมดแล้ว
ไม่อร่อย มันชิมแปลก
เขาชอบกันจะตาย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วไปตกมาทำไมล่ะ
ก็แม่บอกว่าแม่อยากไป
ฮะ
ก็แม่บอกว่าแม่อยากกิน
อืม